สวัสดีครับสวัสดีครับไลน์สาระนะฮะสาระน้อยๆพระย่อยเยอะๆนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ชัดไหม ไม่ค่อยชัดเนาะเดี๋ยวก่อน โอเคนะครับเห็นอย่างนี้นึกถึงอะไรนึกถึงยาพาราไหม นะฮะ นะถ้าเป็นเม็ดยาพาราเนี่ยเขาไม่น่าจะพิมพ์คำว่าพ่อแม่เนาะนะครับ โอเค อันนี้เป็นเนื้อผงนะฮะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเนื้อผงยานั่นแหละผงยาผงว่านนะครับ เนื้อผงว่าน นะลักษณะเนื้อนะฮะ อย่างนี้ เขาก็จะมีลายกระหนก ลายกระหนกข้างๆนะฮะแล้วก็พิมพ์คำว่าพ่อ อีกด้านหนึ่งก็จะพิมพ์คำว่า แม่ นะฮะอันนี้ก็ถือว่า เป็นวัตถุมงคลนะ วัตถุมงคลนะครับตามสืบค้นข้อมูลเนี่ยนะครับเขาบอกเป็นของสายใต้ เป็นของคารวาส นะครับเป็นของคารวาส ของอาจารย์ เณรดอยจังหวัดตรัง นะครับ ก็ตามข้อมูลนะฮะเขาก็บอกว่า เป็นคารวาสสายเขาอ้อนะครับ ในการจัดสร้างเนี่ยนะฮะในการจัดสร้างวัตถุมงคล รุ่นนี้นะฮะเพื่อให้ ก็เรียกอะไร ให้คนที่บูชาเนี่ยระลึกถึงคุณพระคุณของพ่อแม่ นะฮะก็คือพ่อแม่ก็คือพระอรหันต์ของลูกนั่นแหละนะครับไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีใครที่จะรักเราเท่ากับพ่อกับแม่เราหรอก นะครับความเมตตา ปาณีถึงแบบว่าเขาเรียกอะไรนะถึงลูกจะชั่วถึงลูกจะจับโดนจับเข้าคุกเข้าตารางอย่างเงี้ย ก็มีแต่พ่อแม่นะไปเยี่ยม <laughs> ก็มีแต่พ่อแม่นะไปส่งข้าวโอเลี้ยงข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ย นะฮะก็คือถึงใครจะมองลูกตัวเองว่าไม่ดี ว่าไม่ดีอะไรยังไงแต่ว่า ก็มีแต่พ่อแม่นี่แหละนะฮะที่ยังรักเรา ยัง เรียกเมตตาเราอยู่ตลอดนะครับเขาก็เลยสร้างวัตถุมงคลเนี้ย เป็นที่ระลึก ให้คนเนี่ยที่บูชาระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่นั่นแหละ นะครับ จัดสร้างโดยนะครับสำนักเณรดอยนะครับนาท่ามจังหวัดตรังนะครับเขาบอกมวลสารดีพิธีขลัง นะครับผ่านการอธิษฐานจิตจากพระเกจิและคฤหัสถ์นะครับหลาย วัดแล้วก็หลายศาสนานะครับไม่ใช่ปลุกเสกแค่ พุทธแค่พราหมณ์นะก็คือหลายศาสนาเขาว่าอย่างนั้นนะครับจะสร้างเพื่อให้บูชาลำลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ นะครับซึ่งเปรียบเสมือนพระอรหันต์ นะครับ และ พระพรหมของลูกนะครับผมประมาณนั้นนะครับในพิธีสุดท้ายของการปลุกเสกพระผงนี้จะใช้ การสวดเจริญพระพุทธมนต์นะฮะอภิธรรม7คัมภีร์ นะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแหละนะฮะสวดเจริญพุทธมนต์เนี่ยเคยได้ยินอยู่อภิธรรม7คัมภีร์เนี่ยไม่ค่อยได้ยินผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องการ พิธีอะไรต่างๆเนาะ <laughs> ในการสวดนะครับ เป็นบทเดียวที่พระพุทธเจ้าได้สวดเทศให้พระพุทธมารดาฟังบนสวรรค์นะครับเขาบอกว่าบทสวดเนี้ยนะครับบทสวดที่สวด วัตถุมงคลรุ่นนี้นะฮะเป็นบทสวดที่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะฮะ โปรดนะฮะพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับเป็นบท เทศนาที่ประเสริฐที่สุดนะฮะจนพระพุทธมารดาบรรลุธรรมขั้นสูง ประมาณนั้นนะฮะ มวลสารนะครับสุดยอดนะฮะ มงคลที่สุดเท่าที่เคยมี เท่าอธิธาตุนะฮะพระสายกรรมฐานก็คือสายหลวงปู่มั่นนั่นแหละ นะครับมีเรียกมีเท่าอธิธาตุนะครับของทางสายพระกรรมฐานนะครับกองทัพธรรมแห่ง อีสานหลายสิบท่านนะครับผมในผงเท่าอธิ ธาตุครูบาอาจารย์สายอีสานมีอธิที่แปลสภาพกายเป็นพระธาตุ เม็ดเลือดแปลเป็นพระธาตุได้บดใส่ลงไป และยังมีผงอัฐิ หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับซึ่งเชื่อว่าท่านคือหลวงปู่ทวดกับชาติมาเกิด และผงเก่าวิเศษอีกมากมายนับร้อย หลายชนิด หลายวัด นะครับผมประมาณนั้น มวลสารแบบคร่าวๆเนาะ นะครับก็ ถือว่าเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนไปด้วยเขาเรียกอะไรมวลสารสำคัญต่างๆนะครับ การปลุกเสกการอธิษฐานจิตแบบ หลายพิธีหลายวาระแล้วก็หลายศาสนานะครับหลายศาสนาทำการ อธิษฐานจิตให้ นะครับก็คือแขวนได้ทุกคนทุกชนชาติ แขวนได้ทุกศาสนา ทุกชนชาติศาสนานะครับไม่จำเป็นต้องแบบนับถือพุทธนะครับก็คือแขวนได้หมดนะครับเพราะว่าเสกอธิษฐานจิตหลายศาสนา นะครับผม อาจารย์เณรน้อยก็เขาบอกเป็นฆราวาสสายเขาอ้อตักกศิลานะภาคใต้นะครับสายเขาอ้อพัทลุงนั่นแหละนะครับก็สร้างวัตถุมงคลประเภทหลายๆอย่างก็ลองไปติด ไปค้นข้อมูลดูนะครับหนึ่งในนั้นก็นี่แหละ นะครับผงพ่อแม่ นะครับนี่ นะครับ ไว้แขวนเขาบอกแขวนให้เด็กก็ได้นะครับเลี่ยมพลาสติกให้เด็กอ่ะเพราะเด็กก็คือเด็กจะซนไงเด็กก็จะซนนะฮะก็มีความประมาทแล้วก็ คือไม่ได้ทราบว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรกับตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยก็ ก็แขวนให้เด็กก็ดีเหมือนกันนะหรือใครที่แบบว่าไม่อยากแขวนอะไรที่เป็นรูปพระพุทธ เป็นรูปพระพุทธพระสงฆ์ นะครับเพราะว่า เขาเรียกอะไร เพราะว่าการแขวนพระพุทธเนี่ยนะแขวนพระเนี่ยนะก็คือพระก็มีข้อจำกัดเรื่องศีลนะครับบางที เราก็อาจไปในที่ อโคจรนะครับไปที่ที่ไม่เหมาะสมบางทีพระก็ เนาะพระก็ไม่อยากจะ ความเสกเป็นพระก็ไม่อยากคือเข้าไปที่ไม่เหมาะสมแล้วมันจะมีความเสื่อมมีอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยบางทีพระก็แบบว่ามีข้อจำกัดเรื่องศีลนะก็คือเราก็แขวนประเภทวัตถุมงคล เครื่องรางแทนก็แล้วกันนะพวกอย่างอื่นแทนก็แล้วกันนะครับผมใครที่แบบว่าไม่อยากแขวนเป็นรูปพระพุทธคือจะทำอะไรก็แบบเกรงใจพระอะไรอย่างเงี้ยก็หาวัตถุมงคลเป็นอย่างอื่นก็แล้วกัน อันนี้ก็สุดแล้วนะฮะอรหันต์ของลูกพรหมของลูกนะก็คือ เขาเรียกอะไรนะ พ่อแม่นี่แหละนะฮะอันนี้เขียนว่าพ่อแล้วก็ แม่นะเขาบอกว่าถ้าได้ไปอ่ะเอาไปให้พ่อแม่ อธิษฐาน ซ้ำนะก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับผม ใครบูชานะครับบูชาแล้วก็ต้องมีความเขาเรียกอะไรนะ ความกตัญญูนะความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนะผู้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับก็จะยิ่งนำพา ความเจริญนะฮะ จะได้ยิ่งนำพาความเจริญ มาสู่ชีวิต ประมาณนั้นนะครับผมก็ ส่วนราคานี้ไม่ทราบนะครับราคาไม่ทราบเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เห็น นั่นเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ นะครับราคาไม่รู้ว่าเช่ากันยังไงน่าจะอยู่ที่หลักร้อยอ่ะ ไม่เกิน 200-300 หรอก100 200 300ไม่เกินนี้แหละมั้งเนาะหรือยังไงใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังหน่อย นะครับส่วนผมก็ ไม่ได้ทำการซื้อขายก็เลยไม่ทราบนะครับผมว่าน่าจะอยู่หลักร้อยนี่แหละไม่ได้แพงหรอกหลักสิบหลักร้อยนะครับอันนี้ผมเขี่ยกอง <laughs> เขี่ยกองประลองสายตานะเห็นแปลกๆดีก็เลยติดมือมาด้วยนะฮะผมขอแถมขอเขาแถมมานะครับนี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ ส่วนพุทธคุณจะเป็นอะไรยังไงก็ไม่ทราบนะครับว่าเป็นข้อสิริมงคลนั่นแหละอักษรพ่อแม่เป็นสิริมงคลอยู่แล้วนะครับไม่มีใครจะรักเราเท่ากับพ่อกับแม่คนในครอบครัวเราหรอก นะครับผม ถึงใครคนอื่นเขามองเราไม่ดีถึงเราจะชั่วจริงๆนะฮะทำไม่ดีจริงๆนะฮะคนอื่นเขาก็ ทั้งด่าเราทั้งอะไรเราเกลียดเราอะไรเงี้ยก็มีแต่พ่อแม่นั่นแหละที่ยังเมตตานะมีความรักมีความเมตตาต่อเรานะครับผมเอาเนาะประมาณนี้ สำหรับวัตถุมงคลเนาะนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ หาพระเครื่องมานั่งโม้กันต่อไปนะครับผมโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ